ตายวิลลี่ดิตายวิลลี่ดิ คุยให้
มันไหวไหม
เรื่องนี้ไอ้เหี้ยวิลลี่
ไม่ เรามีอาวุธอะไรบ้างครับเนี่ย
เสียงเป็นไร
ลาบูลาบูลาบูบูบูใช่ปะ มันร้องอย่างเงี้ยเพลงอ่ะวิลลี่ร้องไงเพลงร้องไง
ลาบูบู
เอาร้องเพลงดิวิลลี่ร้องเพลงดิ
อยากได้อ่ะ
กูจะเก็บให้สาวแฟชั่นอ่ะ
อ๋อ ขออันนึงได้ไหมลาบูบูอ่ะ
กูจะเอาไปให้ลูกสุดที่รักกู ผู้หญิง สวยด้วย
เฮ้ยใครอ่ะ
ว่าไงครับจะเอาอะไรอ่ะลาบูบูเหรอ
ไม่มีเลย
เดี๋ยวดูให้ใช้กี่ใบอ่ะ ใช้กี่ใบ
รับแบบ
เอาอะไรก่อนหลังเหรอ15ใบเหรอ15ใบเองเหรอ
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะโอ้ย ขอบคุณคุณเบคครับ
ผมว่าสีน้ำตาลนะเพราะว่าสีฟ้ามันคนใส่เยอะ
สีน้ำตาลสวยสุด
พี่สอง
อยากลองใส่อยากลองใส่
เท่าไหร่เอาดีๆมันมีคนทักมาเนี่ยบางคนซื้อแสนนึงบางคนอะไร
เอามาแสนนึงแหละเฮ้ยใบเดียวมันค้าไม่ได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวมึงบิด
พี่บีด
บิดบ้านตัวนี้
890 890
สวัสดีครับ
ลาบูลาบูบูบู ลาบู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 
แกงข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวอยากได้ลาบูบู
กับเธอนี่ก็บอกเลยเอาไหมครับไหมเอา25ใบ
กำไรทีละ
โยนทิ้งเดี๋ยวอ่ะ
เอ้ยเอ้ย890 890 890
25พี่25
เฮ้ยทิ้งทำไม ป้าขอลองใส่ก่อนอย่าเพิ่งทิ้ง
เขาเรียกว่าอะไรนะป้าเหรอ
กูทิ้งแล้วทำไมกูไม่ชอบ
เอา
ขอบคุณครับ
890เอาลาบูบู
ลาบูบู
เอาลาบูบูไง
เขาเป็นพ่อลูกกันเหรอ
นู่นน่ะมือเผานู่นน่ะนู่นน่ะยืนอยู่
ไหนอะ
นู่นน่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะคนนู้นน่ะ
ได้ไหมครับพี่ผมขอลาบูบูได้ไหม
ฉันไม่มีอ่ะ
ลาบูบู
ขออะไรฉันยะ
มีแต่แคร์แบร์ของปลอม ไม่มีลาบูลาบู
<laughs>
เอางี้ไอ้สายฟ้า เดี๋ยวให้เนี่ยน้องผู้หญิงข้างหน้ากูเนี่ย มาคอยดูแลคนในแก๊งกูสัก2 วันดีกว่า มาอยู่กับพวกกูเนี่ยอยู่แลนด์เดียวพวกกูคนเดียวเดี๋ยวกูจะประเมินอีกทีหนึ่งว่ามึงจะโดนกูเปล่า โอเคปะ
นี่นะ
โอเคไหม
ไหนๆก็ไปแล้วเดี๋ยวเอาผู้หญิงแก๊งผมไปหมดเลยก็ได้พี่อย่างนั้นอ่ะก็จะให้ไปดูแล
เอ้ยมึงอุ้มกูไปฝั่งนี้ให้ไปฝั่งนี้บอกกูไป
เธอบางทีจะฉันฟังเพื่อนก็ดีว่าดอกฟ้าพิษลาจะสีและไอ้ดอกไม้ที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลไม่ต้องกังวลไม่ว่าอะไรหรอกเดี๋ยวก็มีอันใหม่
ตัว
ใจ ดอกไม้ของฉันจะเอาให้ใครบ้าง
พี่แกงได้หรอพี่
มีค่ะแล้วหนูจะไปยังไง
นี่มันไม่ฟิกเอ็กดีด้วยว่ะ
ขึ้นค่ะขึ้น
แกงอะไรคะ
เอ็งคิงไซกู
จะต้องมาฉีดฉัน
พี่ชื่ออะไรนะ ผมลืมละ
จือบัมมาแล้ว แล้วเหนียวบายบาย
กันนะโซนี่น้อง
บายบาย
แต่ซี7เดี๋ยวพี่จองนะซี5
เจ๊ให้ไม่ต้องห่วง
เขาอยากอยู่นี่จริง
ใช่เหรอเจ๊ไม่ต้องขึ้นนะเจ๊ไม่ต้องขึ้นนะ
ๆไม่เต็มที่นะ
เต็มปอดอะเต็มปอด
ได้พี่
อยากได้ลาบูบู
มาละไอ้เหี้ย
อยากได้เลยบูบู
ที่ฉันและเธอเคยอยู่ด้วยกัน ฉันไม่คิดถึงวันเหล่านั้นอยู่ดีๆก็เหงากว่าทุกวัน ฉันก็เลย
ลาบูลาบู ดูถึงไหนแล้ววะ
ไม่มีตังค์ไปยืนอยู่ตรงโป๊กเกอร์ขยะตังค์เหรอ15ใบเหรอ15ใบเองเหรอ มี60กว่าใบอ่ะ แต่งตัวเซ็กซี่เนาะวิลลี่ เดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะวิลลี่ แต่งตัวนี่เนาะ กันตึมเนาะ เดี๋ยวนี้แต่งตัวกันตึมเนาะวิลลี่เนาะ
อะไร คือกันตึมก่อน
ดีแล้วเว้ยวิลลี่ ดีแล้วเว้ย ดีแล้วเว้ย ดีแล้วเว้ยวิลลี่ ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ใช่วิลลี่สิ น้ำตาลน้ำตาลไหม
วิลลี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเทศกาลแต่งบ้างแต่งบ้างเออ
ไปชดเก่งนะ ไปชดเก่งนะ
ยืมหน่อยครับ ฮัลโหลรถใครครับเนี่ยยืมหน่อยครับ
ได้ยินได้ไงอะ
ฮัลโหลรถใครครับเนี่ยยืมหน่อยครับ
ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเพลงไอ้วิลลี่ร้องไงเพลงร้องไง
ลาบูบู
เอาร้องเพลงนี้วิลลี่ร้องเพลงนี้
อยากได้อ่ะ
ไอที่รับมานะ
มีใครขายไหม อยู่700,000
สีอะไรสวยสุดวะเขาฮิตนิยมสีอะไรวะ
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ผมว่าสีน้ำตาลนะเพราะว่าสีฟ้ามันคนใส่เยอะ
สีน้ำตาลสวยสุด
ก็คือแลกมาล่อน้องแหละ
อุ้ยสวยนะพี่สอง
อยากลองใส่อยากลองใส่
ห้าพี่
อย่างงอแง
แต่งตัวเซ็กซี่เนาะวิลลี่เดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะวิลลี่แต่งตัว
อุ๊ยไม่ได้ดูนานเลยนะอันนี้ดูไปแล้ว เบ้
ครอบครัวสองคนนี้ครอบครัวเดียวกันเหรอครับเนี่ยโอ้เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยโอ้โห
เบ้ ทำเป็นไม่รู้แหม
มึงเรียกเจ๊คนนั้นมาดิบอกว่ามีคนอยากคุยด้วยอ่ะ
เจ๊ไหนพี่
มึงเรียกค่าใช้ชีวิตมาดิ
อยากคุยด้วยก็คุยดีๆสิจ้าหนุ่ม
คือเพื่อนคุณไม่จ่ายครับคนในแก๊งคุณไม่จ่ายค่าหายใจลดต้นคอผมอะ
ใครครับใครครับ
หายใจลดต้นคอ
เจ๊เหรอ
แสนเดียวครับแสนเดียว
ฉันเอง
เจ๊เป็นอะไรรถหายใจรถต้นคอก็
ฉันไม่ได้หายใจลดต้นคอ เขามาขอค่าหายใจ ก็บอกไปแล้วว่าไม่มีอ่ะ ชื่นใจ ถ้าต้องเสียค่าหายใจลดต้นคอจริงๆขอแบบว่าเต็มปอดสักทีได้ปะ แต่ทืบก็ทืบเถอะขอเต็มปอดสักทีได้ปะ
ไหนอะไม่อยากเสียกันไปแล้วทำกันทำไมอะใครเป็นคนมาขอเป็นแฟนอะ ฮะ แล้วไม่ทำกันอย่างนั้นอะมาขอแล้วคบเนี่ยเราไม่ไหนอะไม่อยากเสียกันไปแล้วทำกันทำไมอะใครเป็นคนมาขอเป็นแฟนอะ
ใคร
ไหนอะไม่อยากเสียกันไปแล้วทำกันทำไมอะใครเป็นคนมาขอเป็นแฟนอะ ฮะ แล้วไม่ทำกันอย่างนั้นอะมาขอแล้วคบเนี่ยเราไม่คบด้วยก็เลยทิ้งเราเลยไหนอะไม่อยากเสียกันไปแล้วทำกันทำไมอะใครเป็นคนมาขอเป็นแฟนอะ
ฉันเหรอ
ฮะ แล้วไม่ทำกันอย่างนั้นอะขอแล้วคบเนี่ยเราไม่คบด้วยก็เลยทิ้งเราเลยเหรอคนไปปะ
ใครทิ้งเป็นแฟนกันไหมคะ ทิ้งอะไรก่อน
ไหนอะไม่อยากเสียกันไปแล้วทำกันทำไมอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
แต่งตัวเซ็กซี่เนาะวิลลี่เดี๋ยวนี้เนาะ กันตึมเนาะเดี๋ยวนี้แต่งตัวกันตึมเนาะวิลลี่เนาะดีแล้วเว้ยวิลลี่ดีแล้วเว้ยดีแล้วเว้ย
ฟังเขียว
ดีแล้วเว้ยวิลลี่ดีแล้วดีแล้วทำไมกลัวไม่มีใครเห็นขาอ่อนหรือไง
<laughs>
ได้อ่ะ
โอ้ยขอนู่นน่ะนู่นน่ะยืนอยู่นู่นน่ะ
ว้ายมีคนห่วงว้าย
นู่นน่ะ ตัว
รู้ว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่
ได้อ่ะ
โอ้ยขอนู่นน่ะนู่นน่ะยืนอยู่นู่นน่ะแล้วเว้ย
อินอ่ะ
ดีแล้วเว้ยวิลลี่ดีแล้วดีแล้วทำไมกลัวไม่มีใครเห็นขาอ่อนหรือไง
ได้อ่ะ
โอ้ยขอนู่นน่ะนู่นน่ะยืนอยู่นู่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
นู่นน่ะ ตัว
รู้ว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่พ้นให้เราต้องเจอกัน
โมลี่ซื้อลาบูบูให้น้องหน่อย
ที่โลกมันกลมแบบนี้
ก็ส่งการไหมเล่า
ผลของมันทำให้ฉันได้มาเจอเธอ
ไม่ต้องมาฉีดฉัน
ฉันจะฉีด
มันคือพรหมลิขิต
ใช่เหรอ
ที่เคยคิดไว้
พี่ โดนไม่เต็มที่นะ
ทำให้หัวใจ
ไหนพี่อาทีหน้าผมยกให้
ฉันนั้นใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเจอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ
อินอ่ะ อินอ่ะ60,000เนี่ยกูดูไปเองแล้ว50,000จริงๆอะยอดวิวที่แท้จริงคือ16,000กูเปิดฟังซ้ำอะตอนนอนอะ อินเนี่ย หมดแล้วอะ ไม่มีอะไรดูแล้วอะเซิร์ฟเปิดหรือยังอะ ทั้งหมด ชอบตอนไหนมากที่สุด วาสนาเนาะเจอกันบ่อยนิดนึง มาให้ชื่นใจอ่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวพี่ดูแลเองคนเนี้ยน้องไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ดูแลเองน้องชาย
เดี๋ยวมั่ว ไหนบอกจะหนาวตายใส่เสื้อแขนยาวทำไม
นายอยู่กับไมค์ชอตตี้
อยากชวนพี่มาเจอได้ไหมล่ะก็เสาร์อาทิตย์คงมีโอกาส
อีกคนนึงพยายามแทบตายอีกคนนึงไม่แทบไม่ต้อง
ยิ้มอะไรก่อน วะ เซิร์ฟเปิดเลยยังอู้ ไม่มีอะไรดูแล้วอู้ เมืองลีครับ แถวสอง ขวาสุดดูยัง เดี๋ยวถ้าติดอ่ะถ้าติดจะยอมไปง้อหนวด ว่ากันว่าบนอะไร อันนี้คือตอนตีไม้นะแชทเมื่อวานฉันตีมีดติดนะ ทำไมเจเรียกวิลลี่ว่าข้าวเหนียว ก็เขาสะพายติดข้าวเหนียว เพลงใหม่ของเพลงอะไรคะ อันนี้ดูแล้ว
เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ
ต้องเสียน้ำตา
ให้ทุกคนดูดิว่าผมเจอใคร
ถ่ายรูปได้นะครับถ้าเกิดว่าผมมันโดนใจเลยจะตายน้ำมันเย็นยันไส้ตับไตสงกรานต์นี้คงหนาวจับใจผมถามได้เปล่าเธอกลับกับใคร
เห็นเธอขาวเห็นเธอสวยเห็นเธอเด้งอยู่กับแสงสลัวออร่าของเธอมันเด็ดจนเข้ากับผมแต่เริ่มล้วนคืนนี้ผมไม่มีพลาดถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้ชวน
เพลงนี้เหรอ
ให้ทุกคนดูดิว่าผมเจอใคร
ถ่ายรูปได้นะครับถ้าเกิดว่าผมมันโดนใจเลยจะตายน้ำมันเย็นยันไส้ตับไตสงกรานต์นี้คงหนาวจับใจผมถามได้เปล่าเธอกลับกับใคร
เอาตรงๆว่าวันนี้ที่ทำงานอ่ะมีคนเปิดด้วยนะ
เด้งอยู่กับแสงสลัวออร่าของเธอมันเด็ดจนเข้ากับผมแต่เริ่มล้วนคืนนี้ผมไม่มีพลาดถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้ชวน
เพราะพรุ่งนี้เราหยุดแล้ววันนี้ก็เหมือนเลยเขาแบบ ธีมสงกรานต์กันอะ เห็นน้องเปิด TikTok ผ่านดู TikTok ผ่านแล้วเพลงนี้ก็ขึ้นมา
Assim é que eu gosto, assim, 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 assim é que eu gosto, assim, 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 assim,
ฉลองกันไปยาวๆ
ขึ้นรถไปทางซ้ายเอ้ยจะเล่นน้ำมาทางขวาอ้อพักสักแบบกันไหมครับ อ๋อไม่มีปัญหาเห็นฝรั่งเต้นโยกย้ายจะสลบผมเห็นเขาสะบัดว่ารียูหน่อยเล่นตั้งแต่เช้าจนตะวันมันจะตกผมจะเล่นให้แรงหมดเลย
อุ้ยมันยังไม่เปิดอะเล่นอะไรอ่ะ
ให้ทุกคนดูดิว่าผมเจอใครถ่ายรูปได้นะครับถ้าเกิดว่าผมมันโดนใจจะไปน้ำมันเย็น
เขาเล่นอะไรกันหรอเวลาเนี้ย เดี๋ยวไปใส่ขายาวก็ได้ รู้แล้วว่าห่วงน่ะก็แค่บอกเห็นไหมเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนให้แค่นั้นแหละ ดูแท็กวิลลี่กับป้าแจ็ค แท็กดูแท็กยังไงวะ ต้องดูแท็กยังไงก่อน โอ้ยกล้องพังไม่หวานไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำอะไรดี
พี่แจ็คพี่วิลลี่ไม่มีกรอบพี่
นี่ไงวิลลี่ลูกป้าแจ็ค <laughs> แล้วมันขึ้นมาหมดนี้เลยเหรอ มันไม่มียอดวิวให้ดูเหรอว่าอันไหนขายดีสุดอะแก เอ้า มันทำงานเนี่ยวันหยุดเนี่ยวันหยุดเดี๋ยวก็มาตะตรงตะตีมแล้วเนี่ย
มึงชื่ออะไรนะ
ชื่อจูครับ
ชื่อจูดเหรอ
ชื่อจูครับจู
จัว
จูครับจูชื่อจูลูกปลาวิลลี่ครับ
โอ้ มึงลูกใครนะ
ลูกปลาวิลลี่ครับ
โอ้มึงภูมิใจเนาะตอบแบบภูมิใจเนาะสัตว์
เอาแต่ป้าบอกว่าให้เรียก
สบายดี
ว่าปู่นะ
ปู่เฮียอะไรกูไม่ใช่พ่อมันนะไอ้สัตว์
ป้าครับผม
มึงชื่ออะไรนะ
ชื่อจูครับ
อย่าพูดอะไรเลยนะเดี๋ยวโดนล้อเข้าใจเปล่า
ได้ พุดดิ้งจะนั่งเงียบๆเลย วิลลี่พุดดิ้งหิวข้าว อะไรของวิลลี่เนี่ย
ป้ามันห้ามขโมยรถหน้าโรงพยาบาลหรอ
ไม่รู้ว่ะไม่น่ามีกฎมั้ง
TC ครับแต่ GTA มันเกมขโมยรถนะครับ
GTA เกมขโมยรถ สวย เออมึงใช้หัวดีแยงได้นะ
เอาไอ้เหี้ย
ป้ามันห้ามขโมยรถหน้าโรงพยาบาลหรอ
เอาไอ้เหี้ยสามตัวเหี้ยนั่นอะ เน้นมันอะ ไม่ให้มันแบบ เอาง่ายฮะเอาแบบกดแม่งจมส้นตีนอะ
แต่ส่วนเพื่อนใหม่พุดดิ้งอ่ะวิลลี่ก็ไม่ได้อะไรนะ จริง
ไม่ได้อะไรจริงๆใช่ไหม
ๆ จริง
อ๋อไม่ได้อะไรจริงๆโอเคจริงๆไม่ได้อะไรก็ดีละ
ๆดีแล้วใช่ปะอย่าพูดอะไรเลยนะเดี๋ยว
ใครใส่สูทดำกูใส่หมด โอ้โห เกินไปน้องวิลลี่
เมื่อปาแจ็คกี้รู้ว่าลูกชายวิลลี่ add เฟซอาสึนะไป
อ้าวแล้วคุณบอกคุณชื่อบุ๊กเหรอ โอ้ใครชื่อบุ๊กกันแน่เนี่ย
นี่ไง
เห็น
ผมไง
ก็มันขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ใช่
อ้าวแต่เมื่อกี้เห็นเรียกคนนี้ว่าบุ๊ก
ผมไม่ได้ชี้ใครนะเมื่อกี้
นี่มันชื่อบุ๊กไอ้เนี่ย
ใช่เหรอ แต่ที่ add มาไม่ใช่บุ๊กนี่
อุ้ยอยากเล่นเกมอ่ะทำไมมันหยุดไม่ได้เล่นเกมอ่ะ
ที่ add มา เอ้าที่ add มาคืออะไรครับที่ add มาคืออะไร
อยากเล่นเกมแล้วเนี่ย
อะไรคือ
คาราบาวไง
อะไรคือที่ add มาผมมึงเฮี้ยเนาะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยวิลลี่มันทำอีก
มึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ดา ทำอะไรเนี่ยเพื่อน
อยากฟาร์มอือ
ทำเหี้ยเลย
เขาพูดอะไรของเขา
อยากเข้าไปฟาร์ม
ที่ add มาคืออะไร
เรื่องเลย
มึง add เข้าไปหรอคืออะไร
อะ
คืออะไรเพื่อนอันนี้คืออะไร
มึงไปเห็นอะไรมาใช่ไหมล่ะฮะ มึงไปเห็นอะไรมาล่ะสิแหม
คืออะไรเนี่ยเพื่อน
ล็อกเป้าหมาย
จิวจับ
ก็เขาบอกว่าให้เข้าแอปฟ้า
แล้ว
ก็
ไม่มีอะไรทำแล้วว่าแชท หาเพื่อนเล่นเกมก่อน ไอ้เบิร์ด
ว่าไง
เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่รู้เขาหายไปหมด
เขาไม่เล่นเกมอะไรหรอเซิร์ฟมันปิดอ่ะ
เดี๋ยวเขาเล่นเลยมั้งไม่โยกเขาอะ
ไอ้ป๊อกไปไหนเนี่ย
หนีไปแล้วไอ้นี่
ไอ้เบา ไอ้เปา โอ้โหมันอยากเล่นดีซีดน่ะ
เออ
อยากเล่นจูดจูดอ่ะจูดกูด โอเลดเอ็มเบื่อแล้ว เลดเอ็มไปรีรุ่นแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูกลัวก่อน
มิกกี้
ครับ
มิกกี้เล่นอะไรอ่ะ
ตอนนี้เล่นเทนนิสอยู่ครับ
เล่นเทนนิสกับใครอ่ะ
เล่นกับพี่รันเนอร์ครับ แล้วพี่กล้วยไปไหนไม่รู้
อยู่เซิร์ฟไหนอ่ะ
เซิร์ฟสองครับเซิร์ฟสอง